เดี๋ยวให้ทีมงานในห้องส่งหยิบให้กับป้าพิงหน่อยครับ
ทีมงานในห้องส่งหยิบให้แกเปอร์พิงหน่อยครับของนู้นของไป
ของฝากด้วย
เดี๋ยวมึงเอาของขวัญไปใส่
นี่
บักนี่
โห
เขียงนะครับเป็นเขียง
ทดสอบ ฉันภูมิใจ
นี่พี่ดูดกัญชาด้วยเหรอ
นี่ยังกับมีดครับ
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่กูก็เขียงกับมีด งานกูบวชกูก็คงเขียงกับมีด งานรับปริญญากูก็เขียงกับมีดอีกแล้ว อันนี้ของมึงใช่ไหม
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
โอ้
เตาด้วย
ยังข้าง ไป
มันมีความหมายมันมีความหมาย
ทำไมวะ
โอ้มีทานอีก โอ้โหนี่คือเพื่อนแท้
เราจะได้เติมเต็มไปเลยตลอด
พอดีเลย ขอตังค์หน่อย 3,000 จะไปซื้ออาหารทะเลมาเลี้ยงตอนเย็น
นี่กินใช่
เออ
ค้างแล้วเน็ตใครเนี่ย
ได้200เสีย 3,000 ซะงั้น <laughs> โอเคขอบคุณขอบคุณ
พี่ลองอ่านปี้น้อยที่เขาเขียนมาให้หน่อย
ความรู้สึกของผมมันเหมือนว่า มันบอกว่าตอนเย็นที่กูถึงกูต้องได้กินนะ เออ กูต้องได้กินนะกูซื้อเตามารอแล้วซื้อมีดซื้อถ่านมารอแล้ว นะฮะก็เราก็ประมาณนี้แหละ เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกันนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมันเขินอ่ะอารมณ์มันเขิน อารมณ์มันเขินนะครับ เราไม่สามารถบังคับทิศทางลมได้แต่เราสามารถบังคับเรือให้ไปสู่สุคติเอาโอ้ปั๊บให้ไปสู่ <laughs> จุดหมายที่ต้องการได้ยินดีด้วยไอ้วิชัยสุธิรักษ์บายสนม อ่านให้หน่อยโจ
อะไรก็ดูเป็นไปไม่ได้ ทั้งที่
ทั้งหมด
ทั้งหมดนั้นแหละ
นั้น
นั้น
ไม่นั้น
นั่น
นั้น
นั้น ทั้งหมดนั้นแหละ จนกระทั่ง เราจะทำความสำเร็จ
เราทำ
เราทำความสำเร็จ
มัน เราทำมันสำเร็จ
เราทำมันสำเร็จ ใบปริญญาก็เช่นกันยินดีด้วยพี่แกปเปอร์พีค by CNP Olio
ขอความซึ้งๆเลยบ่ซึ้งครับ
นะฮะขอบคุณสนมกับโป้นะฮะก็เราก็อยู่ด้วยกันมานะครับมันคืออาจจะเคยกันหน่อยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ยินดีกับปายด้วยอีกคนนะครับปายก็รับปริญญาวันที่24นะครับรับกับ
แจ็คเอาไป
ทีม ราชภัฏสกล
มันบอกจนจบ
อะไร
บอกก่อน ขอบคุณกูเนี่ย
เออ
ขอบคุณขอบคุณ
บอกโอ้บังคับกูขอบคุณพร้อมงานกู คืองานกูกูต้องโอ้ขอบคุณกูว่า กูว่าไปแล้วเว้ยแล้วตั้งแต่อันช่วงวิธีการ
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมว่าทำไมปายถึงซื้อเขียงกับมีดให้
ทำไม
มีความหลังด้วยกันไงเถียงกับพี่นี่มันจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่าคล้ายๆเราเป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่มึงจะฟันกูเพราะเขียงวันนั้นแหละ
เออใช่
รู้ไหมทำไมนุกธนดลถึงซื้อเตาถ่านให้
ทำไม
ผมจะเป็นความอบอุ่นให้พี่ในยามที่พี่ไม่สบายใจ
โอ้
ไม่ใช่มันจะเผามึง มันจะ
มึงคิดได้ยังไงวะ มึงซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นให้กูอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอ เออ ติดไปด้วยกันซื้อมอเตอร์ไซค์กับรถเข็นอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ นะฮะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณอนุกับปายมากๆนะครับ
เอาไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เออ
ตอนนี้พวกกูฮอดแล้วล่ะทางโทรเอาซื้อดอก
ไป
พวกกูอยู่นานสตูนี่แหละแต่ว่าทางโทรเอาซื้อ
ตัว
ตัวไอ้ตาแหล
เดินมาดูเดินมาดู
เดินมาดู
ทำหมาเดินมาดูคนหนึ่งอยู่ในรถนี่แหละ
ไม่อย่าหลอกพวกกูเลย ไอ้ นะฮะ ก็ขอบคุณ